แซ่บคัก ขั่วซี้น ขั่วเครื่องใน มาฮอดกะจัดเลย
ป้าตื่นแล้วบ่ป่านนี้น่ะมั้ง
อุ้ย ตื่นแล้ว
แล้วค่ะ ตนได้อ้วนเนาะ เฮ้ย
เบิ่งอยู่เด้
บ่ เขาปาไปใส่ ไปนอนจังได๋ เสียแก่
ซี้นสุกแล้ว เอาเลย ขั่ว ขั่วต่อ
เออ มันสุกมาเก็บบ่ล่ะ ไปเอาเฮียน บอกเอาตัวลงมากินก่อนเด้อ
เออ เออ เพื่อนนั่นคืออยู่น่ะ บอกเอาเหล้ามานำ
บอกเอาเนี่ยแกไว้เขาเนี่ย เขาไปหาซื้อบ่ได้ บอกเขาไปซื้อเนี่ย ไปซื้อร้านค้าไว้จะ
ผมเป็นนาย
แต่ย้อนบ่รับโทรศัพท์
มันไปยังนอกห้างบ่
ไปบ้านไผวะ คือสิมาเถียงเฮือนหาเข้าไปบ่
ปลุกเอา ปลุกเอา ปลุกเอา
มาบ่ได้ ว่าท่านได้ตีนพิงอยู่
โอ้ย
เออ จัดหนัก เออ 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 ว่าไง ร้านรับโทรศัพท์แล้ว
ลุกว่าท่านลุกวะนี่
ไปที่น้ำเขาบอกงี้ลูกสมเด็จ
โอ้
สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนลครับ มื้อนี้เฮาเดินทางมาบ้านครับ พอดีแวะซื้อเนื้อมาเฮ็ดสู่กันกินครับ ก้อยเดิก มาฮอดก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็ลุงเพิ่นกำลังเฮ็ดดังไฟผิง หนาว ก้อยก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง ลาบก้อยเฮ็ดเรียบร้อย ข้าวนึ่งเรียบร้อย นึ่งใหม่ๆ อายทวนๆ เลยพี่น้อง
เศร้าอะ มันวันต้องหมดในกองเทียมมันก็บ่ได้หลายหรอก แล้วก็ไปให้
ขั่วซี้น ลาบซี้น
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ก่อนเราจะกินข้าวดังไฟไว้แต่ผิงก่อน
เขาไปต้องยัง
ลงมากินข้าว ปล่อยเด้อสิมา เร็วเร็วเร็วว่ามีไผต้นกับลูกบ่ได้มากินน้ำเขาได้นี่เออบักทักบักทักกับมา ลงมาลงมาแล้วเดี๋ยวนี้อาบน้ำล้างหา
ไผเอาตุ
พี่เตะ
บอกว่ากำดอกมันนั่นเนี่ย
แล้วกี่ยางเนี่ยหรอผมวิน
มาลงมาลงมาเขากำลังหาออก เจ้าเออ
คืออย่างเงี้ยเลย แล้วก็ปนัน
เอา
แล้วปนัน
เอาจานมาแปะปล่อยมันนะ
ตัวว่ามีตัววันพระจันทร์
มาพี่น้องกัน เรียบร้อยแล้ว แซ่บๆจักบาทกันนะ
ผู้ใด
พอจันทร์
ว่ามันมีบ้านอื่นก็มีอยู่ตัว
ดาวตัวหวานเฮาจังหวาน
เฮ้ยโสดเด้อเคยกินแต่เด็กทุกมื้อเคยกิน เขาเรียบร้อย กินเขากินอันเขากินไป
มาพี่น้องเอ้ยกินของกันบัด
เขาที่หาดิ
กินข้าวตี 5มาฮอดตี 5พอดี
เออว่าไงกูก็ ไปนี่ก็ได้
ข้าวกับกล้วย
กินเด้อ
ไม่เคยกินข้าวเช้าอันนี้แหละข้าวเช้า
ไหลไปหอดกรุงเทพหลายไปจ้าหมดหลาย
เขาเก้ากันของนี้ส่วนขึ้นเหนียวสิ
ก็ใช่หรอ
เอาเย็นนะ
ผมไม่เหนียวเหนียว
หรือว่าที่เขาอันนั้น เขาแกงไปหน่อยไปกินกุน
เขาเหนียวบ้าง เหนียวกันนี่ตัว
มึงหลายแบบ
โดนหลายๆโลด
นี่
หน่อยหลายบ่ดี
แต่เขาไปรอบนี่อุ่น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 เหนียวอุ่นนิ่มเนาะเจ้าเก้าหรืออุ่นแห้งอุ่นแห้งเอาไปหล่อน
ผมไม่เนาะ
คือแล้วแต่บาทนี่ พี่น้อง
ผมจะอยู่เรียนบ่
อืม
เห็น
เขาเย็นนิดนิดนี่เขาเย็นมันต้องในเย็นนะ
กินข้าวเย็นล่ะจังเย็นใหญ่
เดี๋ยว
อันเหนียวก็ยากถ้าอะไรก็ว่าแข็ง
ถ้าเขาไปกินเงี้ยกินเขาเป็นจะกินเขาแข็งๆ ก็ร่ำไม่
เขาได้หนองมันแข็ง
เขาในหนองมันมุน
มันตากหลายแดด
ตากหลายแดด
ฮ้อนออกได้ทีละคู่
คุณก่อนเข้าไปพ่ออยู่บ่ได้ซื้อให้ไก
ไปสอบละคู่ละคู่
แต่ว่า
มัน
นั่นน่ะ
แท้ๆมันอันนั้นดีก็ยัง
แซ่บไหม
ไป
คนที่แต่มากๆ
แม่บอก
ปั๊มปั๊ม
เอาตัวมาเห็นหนัง
มันไม่เหลือเลยมั้ยแม่ก็ไม่
แต่เราดีแท้แล้ว
ผู้ใด
ชีวิตนี่แล้ว เอาดีเด้อเอาหมูปลาเรากินแล้วกินโยกพึ่งแต่ก็พ่อไปกินเนี่ย
บ่ได้พกมันทำไม
เราดอก
ต้องให้กินเนาะ
อืม น้องกินด้วยกันเนี่ย
ลงมือก่อนหน่อยเด้อ เอามาตักอีก จ้ะไป มาตักใส่จานอีก
มาเบิด
เอา
ออกของมั่งกลัวมึง
นั่งตัว
นั่งไปนั่งเลย
ไปเลี้ยง
มันถึงถัง
ฟังเสียงกันคือยังคุ้นๆเนาะ
ข่อยจำคนบ่ได้คันข่อยจำคนได้ข่อยบีบแตรให้อยู่ บักปลาขนาดเหมือนยังจำได้เนาะ
บอกข่อยเบิ่งส่งรถละวันครับผ่านข้างรถไปเห็นไฟหุงเนี่ยรถพวิทแท้ๆเอ้ยพวิทกินก้อยเด้อ
จะทุนลูกก็ได้ นัก
เอามาเห็นเนาะมันหอมนี่
ตัวนี้แนวแก่น่ะแนวแก่ไปซื้อเมื่อไหร่ ให้ลูกแก่
กินก้อนจังแก่ที่หลังเลย
ที่หลัง
นั่งเลยพวิท
เราเรามาส่วนมันไกลหรอตัวนี้มันบ่เห็น
น้องตรงนี้บ่
เอาไปมามื้อเช้ามันมากรีดยางให้เรามันมากรีดเลย
ลูกแสดงว่านัก
กูนั่นหมดข้าวข้าวกับมาบ่ได้
มาบ่ได้กรีดยางงุ่ม
กินยางมัน
เขาแล้วแล้วพอวิท ทำไมมันเสีย
กูให้ว่าตัวว่าบ่นอนก็บ่บนกินบ่แก้มือบ่กินยางคือมีอยู่ เอิ้นไปกินก็ยากตัวเลย รอกูตำต่อว่า สวยๆยังสิไปหรอกกูบ่ง่ายหรอก
ก็กินไปฮอดคนสิ
อืม คือว่ามัน
เสียงมอไซค์ว่าไงหั่น
เออ เมียเพิ่นก็ว่าฝุ่นอยู่สวนยางพุ่นว่า
กำลังจะไปนั่งขอเหล่าไม่มุข่อย
นั่งเลยนั่งเลย
ว่าหนองมันเดียว
นั่งคุ้มมาไกล
สิกระไรตัว
เกิดแน่น่ะเห็นว่าต่ำ
ว่ามันเลียนออกกันนี่ตะก่อน
นั่นคือแล้วไว้เลยนะ
ท่านแล้ว
ท่านแล้วเลยนะมั้ง
ฟ้าไม่มูเลย
ใช่ไปแนว นี่ก็ยังใครอยู่ไปแนวนี่แน่บ่เอิ้นเห็นตัวเห็นตนบ่มา
แน่ไอ้ท่านเนี่ย
เด้อกูเอาเบิ่ง เมียเพิ่นมาเพิ่นไปเอิ้นเอาโลดที่ป้ายางบุญมัน เชื่อๆกับบ่ทัน
ไม่เหียนรับบ่กินบ่ได้ท่านกินที่นี่
ดำๆนี่มันเขากะว่ามันเขาได้อ่ะว่ามันกระหยาได้อังเขากำ ว่ามันยามว่ะ
ไม่เที่ยวมาบอกมียาเด้เขาค้อนออกเรียบร้อยมันมียาเด้
เขาก
เขาโลละ50 บาทยำดังเปาะๆแต่น่ะ
ำนั่นเขาเพิ่นเอาหนึ่งร่วมกัน เขาดีเขาราคาแพงเนี่ย กูสั่งไป6 โลอยู่
ขนมแต่มันบ่เป็นตะกินดอกน้ำมู
มันแข็ง
เพราะเป็นยำดังเปาะเปาะ
แม่มันแข็ง
ที่ไข่หมูแดงแตง
เออมัน
นี่ของลุงเสืออะไร
หาขอช่างน้ำมีนุดไปโล50 บาทมั้ง
อ๋อ
ตอนเดียวกันเลย
เอาให้ ของคุณตู่กับคุณเลือดนี่ทันน้อยๆได้เขาที่8สอบ เอาปลูกไว้สอบนึงไปใส่น้องในน้อง ขนาดน้อยๆต้องเบิ่นน้ำสอบที่ตายแน่ว่า
ปูให้มือไหนบ้าง
โอ้ยว่า
สิมีแน่แล้วกัน ได้เว้ย
นะพี่น้อง
เพี่กับผู้กองเงิน
เอาไปได้เองแล้วลูก
ตอนไหนผม
ยังไงเลย เอาก่อนตายมาเลย
ไปอันกี่แต่คือปั่นทั้งเขามีแน่เป็ดบ่ ออมเด้อออมผมบ่
ผม
นี่แล้วผม
ผมตายบ่เรื่อง
บ่ได้ติดมาเลยรอบนี้บ่ได้ติดอย่างไร
เพิ่นว่าเพิ่นมาเฮียนเพิ่นเมียเพิ่นว่า
เสื้อผ้ากับท่านเลยเก็บนายบาสิมาวันที่28เนาะ
ที่แรกมันว่าสิบ่มานำ เลยโทรมาหาแม่ตุ
เออก็ว่าบ่มาตัวท่องที่ที่ว่าเว้ากัน
เรียกว่าเขาเรียกกันเหลียวลงสู่ เหลียวแต่ที่คุยกันนานว่า
สิไปนั่งนั่นนี่สุยจังไหนกับผัวกับเมียเขาเนาะตัวนั่งปวดปวดมาในคุยกันหมดเลย
ไป
ปวด
มันว่าให้นั่งข่อยนั่งเป็นหมู่เบิ่งคุยกันมาว่า
เมียก็คุยเอาอะไรตัว
แล้วก็ว่าซั่นน่ะ
เออ
ก้มข่อยอ่ะ
มันนี่ตกลงกับเขาแล้วนะครับข่อยเลยข้าว
ก้มข่อยนั่นก็ว่าเมียน่ะเขาแต่เขาอยากนั่งหน้าผัวเขาคุยกันมา
ตายวันที่ข่อย
เอาว่ะเอ้าจับจับจับเนี่ย
บ่ได้นั่งเอาไปตัดเอา
เขาเบิ่งเพิ่งฟังอยู่
ตั้งใจเนาะ
บอกเพื่อนตัวนี้
เขาอะไรบอกพี่เสียหายหรอว่าเขา ว่าบามาเฮ็ดหยังซอยเฮียนบ้านเฮ็ดหยังบ้านเด็กขนของออก
ก็เอาขาวแต่ก็เอาอีกนะ
ขาวอยู่
เป็นไงวนมากเลย
การน้ำหอนได้บัด
ไอ้ มันคือบ่
ดับไฟรถดับไฟหมอรถ
มาหอนแล้วมาช่วยมาสั่ง
เท่า
มาครับมา
ให้การน้ำหอนนะ
แล้วมาก็ดีเนาะมาก็
ว่ายังอีกนี่เดี๋ยวมาตัก
ยังหลายอยู่เด้
นั่งไรกินผักกินเห็นเอ็มกินโลด
แก้วกาบเดียวของดิ
อืม ผักต่อไปมันแสบเด้
ตัวจุหัวบ่
แต่พักจักหน่อย
อืม ต้องไปแต่อันตะพักเออ
อืม
เนี่ยแต่มันเหลือข้างเนี่ย บนบอนมาหรอ
บ้านแม่น่ะ มา
เสียงรถบนบอก
จากเครื่อง
ตัวบนพระมาทางนั้นบนบ่ทันไปพุ่น
บ่ข้างเครื่องหมดเลยบอกบน
เขานี่ปลาพี่เห็นเบิดเด้อป่า พี่ใหญ่หามาเขาเด้อมาเนี่ย
นี่นะ
มาหลาย
เออไม่มาข่อยแล้ว
ซ้ำจะมาหลายซ้ำนี่
ลงไหม
มันก็หลายเลยนะ
บ่ บ่ว่าบ่ว่าหลาย
แล้วมันเคยมาหน่อยจักเทียอยู่นี่มันคนสองคนก็30
ผมลองคนสามสิบ
สองคนสองสิบ
น้ำเย็นในตู้เย็นเอาอยู่ไง เขามากินข้าวล้างมือกินข้าวก่อน
เขาบ่ทันได้เปิดร้านก็ได้เดี๋ยวจังกินได้สายเฮา
กินน้ำเปล่าไปก่อน
แต่เขาอยู่เถียงมันเดียตลอดกว่าแต่เขา
เอามันเดียวทีเดียวอะไรบนเห็นมันก็น้ำจังเหมือนแต่ทุก
เขาไปกินอาหารได้พูดเขากินได้พูด
ฮะ
บนมันก็
ห้าหน่อย
ปวดหาตัว
ยิ้มไปเลย
เบิ่งก่อน
โอ้มะพร้าวน่ะ
ป้าก็กินหลายแต่คนน้อยบ่
ต่อไปซื้อมาแช่เย็นไว้คือเบียร์ บางบนเที่ยวจังหวัดทางสิปี
เห็นบ่มันขาวไป
ซื้อมาไว้เป็นลังเนี่ย ซื้อแต่ขวดก็ไว้เออ
นี่ก็สิซื้อไว้เป็นร่างอยู่เพราะว่าเขาต้องไม่ได้ไปซื้อในปีใหม่เขาหยุด เนี่ยไม่เป็นร่างจริงมันเป็นร่าง แค่ไปดอก
เดี๋ยวเงินให้
เอาวิทย์เอาวิทย์เอา
โอ้
ใครอยู่ผู้มียางขายเนาะได้ทุกเช้าทุกเช้า
แต่มีแล้ววันนี้ก็เกี่ยวขอขายเขาหุ่นเด้อ
ห่วย
วันนี้เราก็เลยสองมื้อนึง
มันธรรมดาเด้คนกรีดยางนี่ได้ดีกว่าคนเฮ็ดงานโรงงาน
บางท่านก็กรีดดีดีมันสั่งว่าไปรับจ้างผมเห็นมันกรีดเอวเอวงับงับงับโดดเอวยางโดดโดด กรีดดีปานไปหารับจ้างกิน รับจ้างยังเหรอเจ้าของเจ้าของกันก็กรีดตั้งมือเจ้าของตัวกรีด
กินได้แต่ทักกินเลย
มันบ่หลายแต่มันหลายคือของบนไทยอยู่
ได้นุ่มมา
คันมึงคือว่าบนมึงมวนไปแม่วินเนาะ
เดี๋ยวจังย่างเฮากับแก้ม
มึงกินตั้ง6 ทุ่มเนาะ
ว่าสิไปซื้อปากเป็ดกับรถ
อันหนูทำไปขวดหนึงอ่ะหนูอันเตรียมไว้
คือเต็มใช่แล้วแต่เราก็เลยบ่ได้ซื้อปาก
อิหยัง
คนนี้ให้พอวิทย์เนี่ย
เป็ดมา ปากเป็ดมาทอดมาย่าง
เอาพอวิทย์ขวดหนึ่งขวดหนึ่ง
อิหยัง
อีหยัง
ดี
ดีไหม
ดี
ขม
มึงเอาบ่
ต้ม
เอาตัว
เอา
ต้มมาฝากอย่างดีบ่เอาจังได๋
พอทานมักอยู่
อันเดียว
ประพันธ์มา
เออไปตัวทาน
อันนั้นพอทานมันมากินแก้ว บอกวิทย์บ่พอทานเราวิทย์มักอยู่
ประตูนี่ใส่หอดแก้วเด้
คนโทษแล้วลูกเมื่อคืนเอานักก็เข้าหิว
ก้อยเด้อพี่น้องก้อยเด้อแซ่บขนาดเลยครับ
เอาน้ำใส่ลงมา
กลัว
ท่านอะไร
เอาใส่น้ำอันใส่ลูก
อันนี้ต้องแซ่บนี่ ดีไหมอันนั้นดีเก่า
ใช่ยัง
ที่แรกแค่ใส่ดีเก่าอ๋อมันคือเป็นกินแล้วนี่นะ
น้ำ ต้ม
ก็เลยเปิดดีไหมใส่เบิ่ง
เออน้ำธรรมชาติกินกินหน่อยเอ้ยไปเปิดอายุหันเปิดเลยเอา
ดีเก่ามันเป็น
นั่นแหละ
ดีผสมคือ ถ้าก็
น้ำมันก็ได้กินไม่เข้า
บ่ทางนี้
นั่นสูงยังมาใส่
มืออื่นบ่ได้ไปเก็บปลาบอกปลา เก็บปลาวันนี้
ถ้าให้บักคักไปเรื่องสิเมามาก
แม่
ว่า
อยู่บ่ไปยังไงกันเนี่ยเราไป
บ่ให้แต่ทักไปมันสิแล้ว
บ่ให้เขาคนไปสู่ก้อนใช่ไหม
บ่ ลางาน
ที่หลัง
พอวิทย์ก็ประทักคนละถุง
ลางานมือ
เจ้ายากหรอบ่
ดี
บ่เฮ็ดงานบ่
งาน
ดี
เจ้าเฮ็ดงานหยังอยู่นี่
ดีกับสินเด้อพอวิทย์สินเนี่ยเมียเจ้ากินบ่ได้เด้อ
เลี้ยงลูก
บางแห่ง
ไปให้เจ้ากิน
หารับจ้างมาเฮียนบ่เดี๋ยวนี้
เอาบทเรียน
สิ้นแห้งเขาเฮ็ดน่ะ
โอ้ยสิได้สิมีคนมากินน้ำข่อยซั่นน่ะ
ไปหารับจ้างเลยทุกมื้อเนี่ย
อืม
รับจ้างอีหยัง
สูเนี่ย
นั่ง
เอาเพิ่นเฮ็ดเงี้ยนให้พ่ออันนั้น
เอาสู เอาสูเนี่ย
โอ้ยมองเดินนั่นบ่ครับมองเขาตาเขาบ่
เขาจ้าง เออเขาจ้างกูยก อันก็อยากอยู่แฟนนะอันไหนเมื่อ300กูมีปัญญาดอกแต่ว่ากูคนปูกูก็
ดูเอาออกแรกก็กองกันหันบ่ เจ้าของเงี้ยเขาไปเบิ่งบ่ เจ้าของหน้าเขา
บ่
ว่าไปไกลกัน
เอาไว้นี่นะถ้าวันจะไปกรีดยางต่ออีกเนี่ย
ให้หารถไปโลด
ใส่หน้ารถไว้นะ
มันสิลืม
มันอย่าง
บ่ได้ให้ทุกคนนะ
ที่แถว
เดี๋ยวมันเห็นสิว่าคือละ
มันไกลจะเดาบ่
เดี๋ยวเห็นสิว่าเจ้าคือได้ข่อยบ่ได้นะ
กรีดยางเนี่ยว่าสิไปเกี่ยวใหญ่
เดี๋ยวกูมาเห็นสิว่าลำยัง
เออเห็นว่าฮักทิ้งอีก
เกี่ยวบ่ใหญ่
อย่าไปหลงยกกวากแล้ววานกระทิงแดง เสด็จไป
กรอกใส่ขวดกระทิงแดงมันไม่คู่กัน
ไอ้นะ
เสด็จไปเด้
มันมั่งอ่อนหลังเก้าวิไปขึ้นหันบ่
เดินข้างเลย ไปละ
ให้เบิ่งสุกเบิ่งลูก
พูดเลย
แม่น
มึงเคยตำเองลูก
ดูเลยบ่
นี่เราอยู่กันบ่เห็นบ่
บ่เห็น
หัวมากินข้าวอยู่นี่เนาะ
อืม
แต่อยู่นอนแต่ทุ่มจิตมันจักจังเลย
นั่ง
อืม
อื
พอเขาบอกมา จูเขียวห้าง ไอ้ายบักขายไอติมอะ เอาบุญเราตายแล้วมาจู
ตายแล้วสมบอก
เอาบุญไปเอากับรถเส้นนอนนี่
บอก
มันย่างเลย
เออ แล้วมันย่างสายทั้งแวนพุ่นน่ะ
มันไปหาหมอเมียบางทีมาใช่ไปรถส้นเนาะ ไม่ได้ต้องไปหมอตายเลย เมียเสียเงินหน่อยแบบ
เอาแซ่บเลย
ได้เงินคนตายบ่ได้ใส่ยาว ได้
ได้รู้บ้างเนี่ย
อ้าว ตำข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่วเฮ็ดบุญ เสียวบุญ
เอาบุญหยัง
บุญเฮียน บุญเฮียน ปีใหม่นี่ล่ะ
ตักบาตรเฮียนติ
แฮนด์เมดเด้อ บ่ปั่นได้บ้านนี่ ปั่นบ่หอมบ่แซ่บ
แต่ของเจ้าของบ่ทันกิน
ของเจ้าท่านบ่กินบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว บัดของโควิดคือกิน ปลูกพร้อมๆ กันแม่นบ่
กินมื้อเหนือแต่วิทย์
อยู่มันเนี่ยผู้เดียว
หน้าเย็นๆ นี่มันออกคือว่าเนาะ
ผู้เดียวต่อจะงัวจะควาย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามรับชม
แซ่บแล้ว
ช่องช่างเดช ชาแนลเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับผม
เนาะ คนมีสวนยางหลายๆ นี่
ครับ สวัสดีครับ